เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ หลังจากใช้งานมาสามเดือน เป็นไงบ้างสภาพ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งล้างเสร็จ ชมชมกัน เต็มเหมือนเดิม รถทรงสวยอยู่แล้วครับ ใส่กล่องเข้าไปก็ยิ่งสวยไปใหญ่ จะใส่ ขับมาสามเดือน ก็ยังปกติดีครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วสองรอบ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับเจ้า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร